พาไปรู้จักกับวัคซีนใบยาซึ่งเป็นโปรตีนวัคซีนที่เป็นชิ้นส่วนของไวรัสและฉีดเข้าร่างกายเพื่อทำให้โปรตีนไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยตรงซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการส่งเอกสารให้กับทางออ ยอเพื่อขออนุมัติการทดสอบในมนุษย์จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
คุณกำลังสนใจเรื่องวัคซีนอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราได้มีการค้นคว้าที่จะผลิตวัคซีนเองได้แล้ว
ว้ายโอ้พระเจ้าจอมันยอดมากเลยอะแล้วผลิตเมื่อไหร่แล้วต่อต้านสายพันธุ์อะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ใจเย็นครับพ่อหนุ่มถ้าอยากรู้มากขนาดนั้นก็ลองคลิกปุ่มขวามือแล้วคุณจะได้เจอคำตอบ
ตรงนี้นะอ่าอืม
สวัสดีค่ะ ชื่อวรัญญู พูลเจริญนะคะ เป็นอาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันเป็น ซี ที โอ และ Co-founder ของบริษัทบายาไฟโตฟาร์มค่ะ
อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับเออว่าแต่ว่าตอนนี้วัคซีนที่ผลิตในเมืองไทยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับเนี่ย
สำหรับของทีมบยานะคะ ตอนนี้เราก็สร้างสถานที่ผลิตยาและก็วัคซีนที่สามารถเอาไปทดสอบในมนุษย์เสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วก็เราอยู่ในขั้นตอนของการส่งเอกสารให้ทางออ ยอเพื่อขออนุมัติการทดสอบในมนุษย์ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนหวังว่าจะได้เริ่มทดสอบในช่วงเดือนหน้าค่ะ กันยาค่ะ
แล้ววัคซีนที่ผลิตตอนนี้ มีกี่ชนิดครับอยากรู้ว่า
ในประเทศไทยที่มีการทดสอบในมนุษย์นะคะ เฟสหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นของทางมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับทาง ไบโอเทค สวทช แล้วก็ จี พี โอ นะคะ ก็ผลิตไวรัส นิวคาสเซิลเบส ที่มีตัวโปรตีนสไปค์อันนี้ผลิตจากไข่นะคะ ทีมที่สองน่าจะเป็นทางทีมของท่านอาจารย์เกียรตินะคะ คณะแพทย์จุฬานะคะ ที่พัฒนาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เริ่มทดสอบเฟสหนึ่งไปแล้วค่ะ
แล้ววัคซีนแต่ละยี่ห้อเนี่ย แตกต่างกันยังไงครับอยากรู้ว่า
วัคซีนของใบยาเป็นวัคซีนที่เราเรียกว่าโปรตีนวัคซีนหรือว่า subunit วัคซีนนะคะ เป็นการผลิตโปรตีนที่เป็นชิ้นส่วนของไวรัส แล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อทำให้โปรตีนนั้นเนี่ยไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้เลยโดยตรง แต่ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือเป็น viral vector เนี่ยก็จะเป็นการส่งรหัสพันธุกรรมเข้าไปในเซลล์ของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสร้างโปรตีนออกมา และโปรตีนนั้นเนี่ยก็จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ค่ะ
แล้วบริษัทใบยาเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะแล้วประสิทธิภาพล่ะเป็นยังไงครับอยากรู้ว่าฮะ
ประสิทธิภาพนะคะ การกระตุ้นภูมิคุ้มกันของวัคซีนของเราเนี่ยในหนูทดลองสองชนิดนะคะ ในลิงเราก็ได้ผลนะคะ การกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่น่าพอใจ เท่าที่ดูจากผลการทดลองในสัตว์ทดลองเนี่ยเราก็พบว่าวัคซีนของเราก็มีความปลอดภัยในสัตว์ทดลอง แล้วก็ปริมาณที่เราใช้ในสัตว์ทดลองเนี่ยก็คือปริมาณสูงนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมผลทั้งหมดเนี้ยนะคะ แล้วก็ส่งให้ทางออ ยอประเมินค่ะ
แล้วราคาวัคซีนต่อโดส ราคาเท่าไหร่ครับ แล้วพี่น้องชาวไทยจะได้ใช้เมื่อไหร่ครับ
จากการประเมินราคาตอนนี้นะคะ เราก็คาดว่าน่าจะโดสละประมาณ ห้าร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าปริมาณโปรตีนที่เราต้องใช้ที่เหมาะสมในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในมนุษย์คือเท่าไหร่ พื้นที่การผลิตที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่ในพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเราสามารถผลิตวัคซีนได้ประมาณ หนึ่งถึงห้า ล้านโดสต่อเดือน แต่ว่าถ้าเราสามารถผลิตวัคซีนได้ในปริมาณเพิ่มขึ้น ราคาก็อาจจะถูกลงกว่านี้ ถ้าเราสามารถพัฒนาวัคซีนของเราได้ในปริมาณมากขึ้น ถ้าเกิดผลทุกอย่างเป็นไปตามเป้านะคะ ไม่ได้มีอะไรผิดแผนเนี่ย ก็คือคิดว่าในช่วงกลางปีหน้าน่าจะสามารถทำให้เราผลิตวัคซีนออกมาให้ใช้ได้ค่ะ
ซึ่งวัคซีนสายพันธุ์ไทยในตอนนี้มีสี่องค์กรด้วยกัน นั่นก็คือ วัคซีนใบยา วัคซีนมหาวิทยาลัยมหิดล วัคซีนจุฬาโควิด สิบเก้า วัคซีนสวทช ต้องขอให้กำลังใจผู้ผลิตวัคซีนสายพันธุ์ไทยทุกท่าน ขอให้ทำให้สำเร็จเพื่อรอยยิ้มของคนไทยทุกคน
ดูแลตัวเองกันให้ดีครับผม ชัวร์แน่แชร์ได้ครับ